สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้าประจำวันพฤหัสที่ 28 ตุลาคมนะครับ ก่อนอื่นเมื่อคืนนี้หุ้นดึกก็มาทุกหุ้นนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันที่ ไม่แตก ไม่เด้ง <laughs> แต่เจาะบ้างครับ เนาะดูกันต่อครับพอมีทุนแล้วเมื่อคืนนี้ใครได้หุ้นดึกก็4หุ้นก็ขารูดมาหมดครับขาเจาะมา2นะครับขารูดขาวิ่งอะไรก็ แล้วแต่ละกันนะ ลองวิเคราะห์ดูครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนี่คือยังไม่เดินนะครับ ยังพิกัดมาดีไหมผมว่ามันก็โอเคแต่ยังเจาะไม่มาขาเจาะนี่ต้องร้องเพลงรอต่อไป โอเคครับมาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆครับฟังเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับนี้เปิดเช้าเปิดที่161ครับ ลบ63 16163เปิด1331เนี่ยโอ้โหไปเป็น10หน้าเลยไปเยอะมากครับ ท้าย2ท้าย7หรือจะมาตัวโอ้โหเยอะมากความน่าจะเป็นเยอะมากเลยความน่าจะเป็นผมก็จะดึงจาก ที่มันเดินอยู่แล้วกันนะครับตอนนี้ที่เดินอยู่ถ้าสังเกตดูที่เดินอยู่คือหลักหน่วยบนของตัวเปิดไหลปิดมา3วันติด วันนี้ บอกไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าแต่ผมว่ามันยังน่าจะเดินต่อครับและอีกอย่างถ้าสังเกตดูเช้านี้ เลขตัวแทนปิดมา3วันติดเลขตัวแทนมีอะไรบ้าง 0516 273849 นะครับมาแล้ว16กับ50เช้ามาไปแล้ว2ตัวขาดอยู่3ตัวคือ27 38 49หรือมันจะย้อนกลับเป็น116กับ50นี่ก็เป็นไปได้เพราะว่าเลขตามของ516ก็คือ38กับ50นะครับเนาะ ฟังให้ดีๆนะครับอย่ามาแคปอย่างเดียวแคปอย่างเดียวว่าจะไม่เห็นอย่างเมื่อคืนเอาง่ายๆเมื่อคืนนี้ถ้าใครเห็นดูผมตั้งแต่แรกดูดาวโจนส์นะดาวโจนส์ผมมี6 609 6098ใช่ไหมแม่งมา3ตัวเลย609เลย แต่เรื่องมันลงลบด้วยครับ เจ็บใจ เช้านี้เดือน1ครับ ผมว่ายังอาจจะเป็นท้าย1ท้าย3เหมือนเดิมอาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าใครไม่เอาง่ายใครไม่สนใจชุดที่ผมเจาะผมเล่นวิ่งรูด1นะครับวิ่งรูด1ไป1 1 2 1 5 1เมื่อวานเหลือจากบ่ายและเช้าเหลือ5ตัวเดียวครับ7 1 9 1ครับ100 มัด 6ครับ นะร้อยมัด6ครับ ผมชอบอยู่11 13ผมว่าโอกาสเบิ้ลอีกเป็นไปได้11 13นะ41 83ผมพยายามจับเลขที่มันเดินตาม61ก็คือ83 41 83เป็นคู่ที่ชอบมากครับเป็นคู่ที่ชอบมาก และผมก็จะมีแถมอยู่คู่หนึ่งนะครับ05 19ครับ16ส่วนมากมันจะไม่หนี18ไอ้38กับ05นะครับและเมื่อวานเลขเหลือ5นะครับ ถ้าใครคิดว่าเยอะตามคนอื่นครับไม่ต้องตามผมครับนะ ใครคิดว่าเยอะตามท่านอื่นครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิภาคเช้าครับเต็มที่ก็6กี่หาง อันนี้5หาง4หางครึ่ง4หางครึ่ง5หาง6หาง7หาง7หางแค่นั้นนะครับ มีอยู่แค่นั้นเนี่ยถ้าไม่สนใจคู่ที่ผมจับคุณก็เล่นวิ่งรูด1ไปผมว่าน่าจะมานะครับโอเคครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังผมโมครับสวัสดีครับ